สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนั่งเล่น วันนี้ก็กลับมา EP 5 กันแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใน Dead by Daylight เหมือนเดิม วันนี้อยู่กับ The Executioner หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อ Pyramid Head นั่นเองจากเกม Silent Hill นะครับ ไป วันนี้เราจะเข้าไปกับเซตนี้นะครับ Add-on 2 อันสีเขียวกับสีเหลืองนี้คือเพิ่มระยะของท่าแผ่นดินแยกของเรานะเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงท่าแผ่นดินแยกนะครับ แล้วส่วน perk อันแรกจะเป็น Nurse Calling นะครับ เหมือนเดิมถ้ามีคนฮิลในระยะ 28 เมตรจากเราจะทำให้เห็นนะครับ ก็ใช้ combo กับแผ่นดินแยกนั่นเอง เราก็อาจจะสามารถแผ่นดินแยกเขาจากไกลๆได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ อย่างที่ 2 คือ Hex Haunted Ground นะครับ ก็เป็น Hex Totem นะ จะติดไฟ 2 อัน ถ้ามีใครไปหักของเราอันใดอันหนึ่งนะ ก็จะทำให้ Survivor ทุกคนเนี่ยโดนตีทีเดียวล้มเป็นเวลา 1 นาทีนั่นเองนะครับ อันที่ 3 ก็เป็น Hex Totem เหมือนกันแต่เป็น Devour Hope นะครับ อันนี้เป็น Hex ที่ทำให้ถ้าเราปล่อยให้ Survivor มาช่วยกันโดยที่เราไม่แคมป์เนี่ยระยะ 24 เมตรนะ ถ้าปล่อยเขาช่วย 2 ครั้งเราจะวิ่งเร็วขึ้น 5% หลังจากที่ฮุกนะครับ แล้วก็ถ้าปล่อยช่วย 3 ครั้ง เราก็จะตีทีเดียวล้มทุกคนเลย แล้วก็ถ้าปล่อยช่วย 5 ครั้งเนี่ย เราสามารถฆ่าได้เลยถ้าทำใครล้มนะครับ และอันสุดท้ายคือ Save the best for last นะครับ อันนี้เราจะ obsess หรือว่าหมกมุ่นกัน 1 คน ถ้าเราตีคนอื่นที่ไม่ใช่คนนั้นนะครับ จะทำให้เวลาตีเสร็จ เราจะ cooldown delay การตีเนี่ยเร็วขึ้น ก็คือยิ่งตีก็จะยิ่ง cooldown เร็วนะครับ แต่ว่าห้ามตีคนที่เราหมกมุ่นด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แผ่นดินแยกแทน เพราะว่าถือว่าไม่ได้ตีนะครับ กับคนที่เราหมกมุ่นโซนอื่นเราก็สามารถตีธรรมดาได้นั่นเองนะครับไป อันนี้เค้กหมดแล้ว เอาพุดดิ้งก็ได้ ไปเจอกันในเกม มา โอ้ด่านแรก Auto Haven นะครับ เป็นอันเล็กหรืออันใหญ่วะ น่าจะอันเล็ก โอเค ไป มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ้าว เริ่มมาก็เห็นรอยวิ่งแล้ว วิ่งไปทางไหนวะ เห็นแวบๆ โอเค อยู่กันตรงนี้นะจ๊ะ เห็นหลังนี้ตัวหนึ่งหรือเปล่า เอ้า โอเค เราห้ามตีฟังมินตัวที่เป็นโอ้โห ไปแล้วหนึ่งแต่เป็น Haunted Ground ครับ นิ่ง มีคนทำลายโทเทมเร็วมาก โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่มี stack ตี Obsession ก่อนได้ โอ้ ถือว่าวุ่นวายเลยเปิดมา เกิดขึ้นหลายอย่างฮะ ป่ะ ฮุกก่อนเลย ตอนนี้ทุกคนยังโดนตีทีเดียวล้มอยู่นะครับ เพราะว่า Haunted Ground เหลืออีกครึ่งนาทีได้ ตัว Pyramid Head นี้ผมไม่มี Hex Ruin นะ ซึ่งปกติเนี่ยจะเป็น Hex ที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ว่ามันซื้อไม่เจอสักทีนะ ก็เลยเอาชุดนี้มาแทนนะครับ ไม่งั้นปกติก็ใช้ Ruin ละโอเค มีคนช่วยแล้ว 1 สแต็ก ฮัลโหล อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมอยู่ๆก็ให้เราแบบนั้น มีความหมายอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไม่โยกด้วยฮะ เอามาไกลๆหน่อยละกัน โยกแล้ว โอเคเราต้องคุมแถวๆนี้ไว้ก่อนนะ เพราะว่าเฮกที่เหลืออีกอันเดียวของเราเป็น Devour Hope นะครับ ของสำคัญเลย ไม่สนใจเลย ไปแล้ว1เจน โอเค ไม่แย่ฮะ อ้าว วิ่งไปไหน อยู่นี่ ปึ๊บ โอเค น่าเสียดายฮะ ฆ่าตัวตายไปแล้ว1คน ไม่เป็นไร เล่นไปแล้วกันนะ ลองดูว่าจะแผ่นดินแยกโดนหรือเปล่าเรา โอ้ มีไลท์นะฮะ สไลด์แล้ววิ่งเร็ว โอ้โห เร็วมากด้วย เลี้ยวขวา โอ้ ไม่โดน ปึ๊บ เลี้ยวซ้าย สวยงาม <laughs> โอเค เหมือนเห็นใครอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค <laughs> ไม่มีฮะ เอ๊ะ แต่ทางซ้ายเนี่ยใช่ฮะ <laughs> เจอ Obsession อีกแล้ว โอเค 2 stack แล้ว ไม่โดน น่าจะต้องพังแหละ ไล่ยาก ไม่เป็นไร ไป มาเจออีกหนึ่งไม้ ปึ๊บ โอ้ ไม่มีปัญหา วิ่งไปทางซ้ายเนาะ อ้าว ตรงไป โอ้ รถบัสนี้คือรถบัสนรกของ killer ฮะ อ้าว แต่ว่าตรงนี้ได้นะ อู้ ไม่ทัน ไม่อยากไล่ตรงรถบัสนี้เลย ไล่ยากมาก ขอบคุณมากที่ออกฮะ เข้าประตู โอ้ อยู่ๆก็เลี้ยว โอเค ตายละ ตายละ อ้าว น่าจะได้ตรงนี้ละ โอ้ เดดฮาร์ด เลี้ยวขวา เดดฮาร์ดช่วยชีวิตไว้อีกแล้ว โอ้ วิ่งยาวเลย หน้าต่าง โอเค หน้าต่างนี่เดาง่ายอยู่ฮะ เดา ขังกรงสักหนึ่งทีจะได้เร็ว อ๋อ ขังกรงนี่ก็จะคล้ายๆอาการฮุกฮะ แต่ว่าไม่รู้จะไปตรงไหน แต่ไม่เป็นไร เราเน้นเร็วไว้ก่อน เห็นรอยวิ่งเมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอ้ ไล่เขานานเกินไปหน่อยฮะ ชะล่าใจไปหน่อย เห็นว่าได้ฟรีตัวหนึ่งฮะ เสียไปหลายเจน โอ้ ไม่โดน โอเค ตรงนี้ยังมีไม้อยู่ไหม ไม่มีไม้แล้ว Dead Hard ไม่มี โอเคครับ เรา ตัวนี้ขังกรงไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เหยียบรอยของเราครับรอยลากดาบ ก็ใช้ฮุกเหมือนเดิม นั่นไง เห็นที่ฮิวกันนะฮิวเร็วมาก มา ถ้าหากว่า เขาช่วยเราตีทีเดียวล้มนะฮะ เพราะว่าปล่อยให้ช่วย3ครั้ง ฟึบ สวยงาม <laughs> เริ่มได้เปรียบ อ้าว อ้าว ตัน ตัน โอเค ถ้ายอมให้ช่วยอีก2ครั้งก็ จะเป็น5ครั้งนะครับ ก็จะฆ่าได้แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู แต่เราก็ปล่อยทุกครั้งนะ ได้ยินเสียง โอเค ยังไม่มีใคร เจนนั้นยัง เจนนี้ เหลือ3เจนละ น่าจะคุ้มไง สวัสดีจ้า ตีทีเดียวล้ม ยอมเสียสแต็กแล้ว จุดนี้คุ้มอะ ฮุกไกลๆหน่อย ปึ๊บ โอเค ถ้าเราปล่อยให้เขาช่วยอีกครั้งหนึ่งก็จะสามารถฆ่าได้ด้วยมือเปล่าแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ย รู้ถึงเฮกเราหรือยัง อ๋อ ยังนะครับ เจนนี้ก็ยัง โอเค มา เราก็จะได้ฆ่ากันแล้ว ว่าปล่อยให้ช่วยครบ5ครั้งครับ เลี้ยวขวา สวยงาม ไปก่อน1คิว ภาพมีความรุนแรงฮะ แต่ว่าเป็นท่า ฆ่าจาก Silent Hill 2 เลย ถูกใจแฟนคลับ ยังไม่มีใครมานะ โอเค เจนนี้ก็ไม่อยู่ฮะ แมปแคบแล้วก็เหลือ3เจนแล้วง่ายขึ้นนะฮะ เดินสำรวจได้เลย อ้าว โอ้ เนียนเนียนโอเคไม่เป็นไร อดฆ่าละได้ฆ่า1คน ตอนเช็คตอนแรกไม่อยู่ฮะ ไม่โดน รถบัสนี้ไล่ยากมาก ไม่อยากไล่เลย ยังอยู่ไหมเนี่ย น่าจะวิ่งไปขวาแล้ว น่าจะมาด้วยกันฮะ คอมโบกันสวยงาม โอเค คนนี้มีเดดฮาร์ดเนาะ ฟึบ โอเค เดดฮาร์ด <laughs> ใช้การตบมือขู่ฮะ โอเค แต่ในเราฆ่าไม่ได้ละ เพราะว่าเฮกเราโดนไปแล้วฮะ เราก็ฮุกเหมือนเดิมไม่เป็นไร คนสุดท้ายเจอประตูแล้วฮะ โอ้ <laughs> ไม่ได้ละ ไม่ทันละ <laughs> โอเค เฝ้าประตูไปแล้วเรียบร้อย รอด1คน ยังแผ่นดินแยกไม่ค่อยแม่นนะ โดนบ้างไม่โดนบ้างไม่เป็นไร จีจี 1พิบฮะ ดูแรงกันดีกว่า โอ้โห ม่วงทั้งนั้นนะ แล้วก็มีคนที่ฆ่าตัวตายไปก่อน พอมีคนฆ่าตัวตายหนึ่งเราก็ชะล่าใจไปเยอะ เราก็วิ่งไล่เขามั่วๆ ไม่เป็นไร ป่ะ เจอกันเกมที่2ครับ มา ด่านลีเจียน นะครับ ออมอน รีสอร์ท โอ้ เดี๋ยวนะ เริ่มมาก็เสียงดังเลย คืออะไร โอ้โห เขาหลอกล่อให้เราไปไล่ใช่ไหม อ้าว <laughs> โอ้ ไม่โดน โอเคครับ เอาไม้นี้ไปก่อนเลยได้ไม่มีปัญหา มา ยังวนอยู่ที่นี่อยู่อีกนะ มั่นใจมาก โอ้ Dead Hard อ้าว โอเค ล่อเรามาแล้วก็ โดนเร็วเลยดีละ แล้วก็เปลี่ยน Save the Best for Last แล้วนะฮะ เป็น Barbecue and Chili เวลาเราฮุกแล้วจะเห็นคนที่อยู่ไกลๆเรา โอ้โห นั่นแหละ นู่น เห็นออร่าฮะ ทางซ้ายไม่มี มีทางขวา 2 ตัว เปิดประตูนี้ก่อนเลย เพื่อความพลิ้ว ขึ้นชั้นบนไปแล้ว ไม่อยากไล่ชั้นบนเลย อ้าว ติดอะไร โอเค ช่วยละ 1 โทเค็นนะ ค่อยๆสะสมเหมือนเดิม วิ่งหนีไปทางไหนกัน ซ้ายหรือขวา ไม่ซ้าย ไม่ขวา ยังอยู่ตรงนี้ อ้าว ไม่อยากเจอตัวซ้ำเลย ไม่เป็นไร มีแทงหลังหรือเปล่า ไม่มีอะ โอเค ไม่เห็นออร่าเลย อยู่ไหนกัน ไม่เป็นไร เตะ โอ้ อยู่ในล็อกเกอร์นั่นเองอะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เป็นไรฮะ นี่ดีกว่าฮะ <laughs> ไป รอให้ช่วยเหมือนเดิม ช่วยไม่ช่วย นี่ไง แอบฮิวอยู่ตรงนี้ โอ้ ไม่โดนจริงๆ แปลกจัง โอเค บ้านนี่เราไล่ทีหลังเหมือนเดิมฮะ ว่าไล่ยาก มีคนอยู่แถวนี้คนหนึ่ง นี่ไง ไม่กลัวโดนไม้อยู่แล้ว ได้1ที โอเค จูเก่งฮะ ไม่เป็นไร มา ตีธรรมดาก็ได้จ้ะ อ๋อ เราตีคนที่เรา obsess ได้แล้วฮะ ว่าไม่มี Save the Best แล้ว ฮัลโหล โอ้ เข้ากำแพงไม่มีเสียงเลย มา เรายอมแลกอยู่แล้ว ได้เลย ไปไหนแล้ววะ อ๋อฮิวกันอยู่ตรงนี้ฮะ วิ่งสาย Dead Hard โอเค เอาก่อน1คิวแล้วกัน เพราะว่าเราไม่มีรูอินนะฮะ เล่นยากมาก ขอได้เปรียบหน่อย อยู่ตรงนู้นไกลๆตัวหนึ่ง เปิดประตูในบ้านก่อน แล้วค่อยไล่ทีเดียว เตะซะหน่อย โอเค เราฮุกแล้วเริ่มวิ่งเร็วแล้ว เพราะว่า2โทเค็นแล้ว อยู่ไกลจัง ไม่เป็นไรป่ะ อยู่หลังเสา วิ่งซ้ายไปแล้ว โอ้ พร้อมจะโดนตีทีเดียวล้มหรือยัง อันนี้ไม่มีใครทะลุได้อะ ไม่เป็นไร เสียงอยู่ชั้นบน อันนี้ก็ยังไม่มีคนมาซ่อมอ่ะ อ้าว ฮัลโหล โอเค โอ้โห หมดละ เราก็ไม่มี Devour Hope ก็โดนแล้วเหมือนกันครับ หมดละ ไม่เป็นไร เกมนี้เล่นไม่มีอีกแล้ว โอเค อยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว อดฆ่าคนมือเปล่าเลย ไม่เป็นไร อ้าว อยู่นี่ โอ้ ไม่ทัน ไม้นั้น เคลียร์ไปก่อน ช่วงนี้เคลียร์ไม้ก่อนนะ จะได้ไล่ง่ายๆ โอ้ จะมาเจออีกไม้หนึ่ง น่าจะวิ่งไปทางซ้ายแล้ว โอเค ไม้นี้ก็ยังอยู่ ปึ๊บ โอ้ เราเลี้ยวขวาไม่สุด ไม่เป็นไร ฝั่งนี้ไม่มีไม้ละ ได้เปรียบละ ไปเหยียบรอยดาบเรา ตรงนี้มีอะไรไหม โอ้ ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะ เดดฮาร์ด ตบมือ โอเค สวยงามฮะ แล้วก็เขาเหยียบรอยดาบเรา แล้วก็ ใส่กรงได้เลย มา ไม่เสียเวลา <coughs> เตะไม้นี้ก่อน เพื่อความได้เปรียบ โอ้โห กรงนี่ไปอยู่ไกลมากอะ ไม่เป็นไร โอเค ข้อเสียของกรงก็คือ เราจะไม่ได้บาร์บีคิวอะ ไป เห็น เม็กวิ่งมาฝั่งนี้ ไปไหนแล้ววะ โอ้ หลายรอบแล้วนะเราเนี่ย ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็เฉยๆอ่ะ แต่ก็โอเค <coughs> ตรงนั้นมีอีกไม้หนึ่งฮะ ยอมโดนไปเลย ปึ๊บ อ๋อ อ้าว ทำไม เราไม่ยอมใช้ล่ะครับ โดนตีฟรีไปก่อน ฝั่งนี้ โอ้โห ไม้ยังเหลือเยอะฮะ ปึ๊บ โอเค <coughs> ถ้าวนกลับไป ฝั่งนู้นน่าจะไม่มีไม้แล้ว ไม่โดด เดดฮาร์ด ไม่มี โอเค จะเสียอีกเจนหนึ่งหรือเปล่า <coughs> แน่นอน อยู่ใต้ดินหนึ่งคนฮะ เพราะบาร์บีคิวบอกเรา โอ้ กระโดดเองนะน่ะ ใช้ perk ที่ช่วยเพื่อนแล้วจะสามารถกระโดดได้ฮะแต่ว่าจะฮิวไม่ได้ โอเค อยู่ฝั่งไหนนะ เหมือนเดิมฮะ ด่านแคบเหลือ3เจนในระยะสายตาเหมือนเดิม เราไล่ดู3เจนพอ อ้อ ลงไปช่วยแล้ว โอเค ไป จะเหยียบไม่เหยียบ <laughs> เหยียบเถอะ ตบมือ โอเค คุ้มฮะ ไป ใส่กรง อีกคนนึงก็ยังอยู่ข้างล่างฮะ แน่ใจแล้วเหรอลูก อ้าว อ๋อ <laughs> โอเค 1เจน2คน อยู่ที่ไหนหนอ อยู่ อ๋อ นั่นคือที่อยู่ในกรง อ้าว อีกคนไม่รู้ไปไหนละ หรือว่าหาประตูแล้วเหมือนเดิม อีกหนึ่งรอบ นกบินตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีไม้ละ โอเค คนนี้ดูจะเฉียบที่สุดละ <laughs> ถ้าพุ่งตัวมันไม่เร็วขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค จบเกมนี้ 4K สวยงาม ไม่ได้ฮุกคนหนึ่งเลยเหรอ เดาไว้เมื่อกี้เราขังกรงตลอด ไม่ได้ฮุกเลย ไม่เป็นไร ตบมืออะ โอเค รอบนี้ก็ได้ 4 คิวไปชดเชยจากรอบที่แล้ว แต่ว่า Hex เราก็โดนระเบิดเร็วเหมือนเดิม โอ้ 2 พิบอะ สวยงาม GG เม็กเมื่อกี้น่าจะแหลงแดง ดูจากลีลาแล้ว ว้าม่วงฮะ โอเค โหดสุดเลย ดูออกเลยว่าน่าจะแรงเยอะฮะ คนอื่นแรงพอๆกับเราก็โอเคฮะ พอไล่ได้ โอ้โห ของนี่มาเต็มนี่ brand new part เลยทีเดียว โอเคฮะ ก็วันนี้ก็จบไปกับ Pyramid Head เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกัน 1-2 คนนั้นนะฮะ ที่เข้ามาดูอยู่นะฮะ ขอบคุณมากครับ คราวหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็น killer ตัวไหนฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน อ้าว ตามนี้จ้ะ ไปละ เจอกันชาติหน้า สวัสดีครับ